เดี๋ยวปีหน้านะมันจะ มุตตามเตรกเลย ตรงรากไม้นั่นไหม
ดูจะ รากไม้ที่ไหน
นี่อ่ะเกิดทุนทุนตรงนี่จะกลับ
กลับเลยก็ได้
กลับเลยก็เดินไปที่เดิม ตู้คณะกลัวไม่ไหว
โอ้มันอ้อมไกลเหรอ
มันอ้อมไกลนิดนึง
อ๋อ
มาแตรวิบี
อ๋อจ้ะ
แต่แตรก็ดอยา ตู้ตรา
ตัวกัน
ไหนมุก เบอร์ ไล่ล้าน ตัวบ้านที่แตรตรงนี้ มันไม่ได้อยู่นานต้องฝนตกอีก บอกสักเนี้ยไปดอกขั้วนะบอกทับนี่ แต่เราเป็น แบบอุ้มปรีที่ช่วงตก เดี๋ยวเราหนักมือ
ต้นผีพวนค่ะต้นใหญ่เลยเห็นไหมเนี่ย
เนี่ยต้นไหน อ้อมต้นโปป่า ที่เขาเอาไปลอกแล้วก็เอามาห่อข้าวต้ม
ปอป่า เอาเหรอคะ
คือเขาจะเก็บแล้วลอกไอ้หนังออก ไอ้เอาที่ไม่แก่มากแล้วเขาก็จะเอาไป ที่โชดโชดเอาไปเกิดเซ่เซ่เซ่ที่โยตหานตุสามารถเก็บได้หลายปี
อ๋อ
แล้วก็เวลาเราจะเอามาห่อข้าวต้มเราก็เอามาไอ้นี่แช่น้ำไว้ให้มันนิ่ม พอนิ่มเสร็จเราก็จะเอามามัดข้าวต้ม
เอาไว้มัดใช่ไหม
ใช่ใช่นี่แบบนี้แหละ
มันเป็นเส้นเส้นมันเป็นเส้นได้มันเป็นปอ
ใช่ นี่แหละต้นนี้แหละแต่เราต้องเอาต้นที่มันไม่แก่มาก
อ๋อจ้ะ
อันนี้ต้นมันแก่แล้ว
อืม ส่วนอันไหนกิ่งไหนไม่รู้ว่าต้นตรีละ ผีพวนตรงนี้ป่าผีพวน
นี่เวลา จะใส่ข้าวกินสมัยโกนเนาะ
อืม นี่
โอมสมัยโกนอ่ะ
ใบไม้ใส่ข้าว
เนี่ยต้นเนี้ยจะเป็นเดิมอ่ะอันนี้ต้น
จึงจับ
เออใช่
จึงจับอ่ะ
จึงจ้ามอ่ะ
หนูรู้จักอยู่บ้านหนูนี้
นี่อันเนี้ยจะไปห่อ
ใบตะละโอย
เสือขลง
ละคลองนะคะประโยชน์ของมันในตอนนี้ก็คือทำให้หนูได้พัดได้นะ <laughs> แต่จริงๆตอนเขาไปเข้าป่าเนี่ยเขาจะเอานี้ไว้ปู
ทำเป็นพัดได้
ใส่ข้าวใส่อะไรกินได้อันนี้เป็นพัดก่อนนะคะ
เขาก็ไปห่อย่างอันนู้นอันนี้ได้หมดเหมือนย่างปลา
อ๋อเหมือนปลาเหมือนอะไร
ไม่แน่ใจว่ามันจะ
มีไหมนะ
มีไข่มันแต่มันหนักๆ
เฮ้ย
ไม่อ่ะ
ไม่มี
เป็นสัตว์แล้วไม่
ไปต่อ ต้นผีผวนเยอะแยะเลยค่ะทั้งอันต้นเล็กเด็กแดง เต็มไปหมดเลยแก๊งผีผวนทั้งหมดเลยค่ะเต็มป่านี่เลย เดี๋ยวรอมันออกลูก เราจะมาเก็บ
อ้อม โชว์บานไทยรูปโชว์เดิมสวยเอาไปโชว์ต้อง
สวยมากเราเอาพี่ไปถ่ายรูป
เอง ถ่ายรูปจ้องนี่ละ มันเปิดการมองเห็นอย่างว่า สวย มันโต๊ะถ่ายภาพหนึ่ง อยู่ใต้ตัวโต๊ะ
ใต้ใบไม้
อันนี้มันยัง เนี่ย โรคกับพลังเพื่อน
ตกใจหมดเลย ป่านี้สวยมาก อุดมสมบูรณ์มากมีหน้าน้ำขึ้นด้วยนะน้ำหลากด้วย มันก็เลยแบบสมบูรณ์แรง นี่ต้องขนาดกันเลย
อ้อมเอาอ้อมมาโชว์รู้จำไทยรู้จุ่มนะ ชมอ้อยเนี่ยเชื่อรู้มันเยอะเกิน
มันระยองระแยงน่ารักมากเลยนะ
เมื่อโกะเราทายก็ทิศอีกไง
ใช่ตัวบอง เดี๋ยวจะเก็บไปหนึ่งกิ่งนะ
แบบตู้กัดกัด
เอาไปกิน
กัดกัดดะทองตู้ตัวโหบพริกเกลือน่ะ
พริกเกลือ ที่เมื่อกี้
ใช่ อ่อนนู
ลองชิมดูก่อนอันหนึ่ง จูจู แอมแอมไม่ใช่ จูจูมันเศร้าจัดดิ มันเศร้าจัดปกติไม่ต้องจัดไม่ได้
อันนี้แหละ
ในพรานของเราก็เก็บได้เยอะมาก
ใจ อ่ะ
ก็หนุ่มเต็มไม้เต็มมือ หนุ่ม อ่อนๆเลยอ่ะ อ่อนๆนี่ฉันก็ได้เก็บเห็ดป่า
อ่อนมันอร่อย
ใบไม้ป่า ผลไม้ป่า คนก็ป่า เดินรอบป่าเลยเมื่อกี้ มุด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 อย่างนี้ด้วย มาเราเอามาโชว์กันดีกว่าพี่ <laughs> เดี๋ยวนะมันบังหัว นี่ โอ้โดรนก็มันเมือไทยอย่างนั้นสนับสนุน
ก็จะละโมมโฮบเลยนะ
นี่สยอน
ใช่มากมาย
จะกินอันนี้ใช่ไหม
คือได้แค่นี้พริกเกลือก็ถือว่าเป็นอาหารที่แบบอะไรที่อร่อยมากแล้ว
ดีแล้ว
ของว่างที่อร่อยมาก คือแบบสมัยก่อนเนาะ
เบรกบ่ายเบรกบ่าย
สมัยก่อนทำนาเสร็จก็ต้องมาเก็บแบบนี้แหละ แล้วก็ไปจิ้มพริกเกลือกิน คือไม่มีตังค์ซื้อขนมกินเหมือนสมัยก่อนเนาะ
สมัยวิถี
ปลาตัวเดียวก็กินได้3-4 คนอย่างเงี้ย โอ้ยกำลัง